ยังไง
ตกน้ำ
<chuckles> โอ
ตกน้ำไม่ใช่ตกริมคลองนะประเด็นคือทำถนนกันอยู่แล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนให้มันเรียบร้อยคนร้องก็บอกอย่างนั้นนะฮะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตกลงไปในบ่อขนาดใหญ่เลยบอกดีโชคดีมากไม่โดนเหล็กแหลมๆมันเสียบเข้าให้
๊ย เออ โอ้ แต่ทั้งคันเลยนะ
ทั้งคันเลยแล้วตอนนี้เจ้าของรถกำลังปวดหัวบอกว่าค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ เก้าหมื่น กว่าบาทใครจะรับผิดชอบ
อืม
หลายคนบอกว่า เก้าหมื่น กว่าบาทซื้อใหม่ไหมพี่
นั่นน่ะสิ
เออเราก็ไม่รู้รุ่นอะไรเนี่ยเนาะคือภาพจากกล้องเนี่ยเหมือนแกดำผุดดำว่ายอยู่แบบนี้นะคุณผู้ชมครับเหมือนคนว่ายน้ำเลยอ่ะและประเด็นคือน้ำไม่ลึกแต่ตอนแรกทุกคนงงว่าแล้วทำไมพี่ถึงไม่ขึ้น
โอ๊ย
ด้านมาเสีย
งมมอเตอร์ไซค์ฮะ
เออ
หวงมอเตอร์ไซค์ ว่ายไปว่ายมาอยู่งั้นคนก็รอช่วยแต่แกไม่ยอมขึ้นแกรักมอเตอร์ไซค์แกเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายงมมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้
แค่มันเล่นน่ะคือแบบ
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นก็เห็นเหตุการณ์กันหลายคนนะครับจุดนี้ถนนสามัคคีติวานนท์ครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
มาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ไถออกมาแล้วแต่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 โอ้เก้าหมื่นกว่าบาทเหรอมองไกลๆเหมือนเวสป้าเนาะใช่ไหมใครตาดีๆช่วยดูหน่อยนี่ฮะ
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่กันยายนช่วงประมาณสามทุ่มครึ่ง ถ้าเป็นเวสป้าจริงก็ไม่แปลกเพราะว่าอะไหล่ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
หนุ่มเจ้าของรถเอามาร้องเพจสายไหมต้องรอดครับ
ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นฝนเพิ่งจะหยุดตกน้ำมันท่วมขังบริเวณผิวถนนนึกภาพตามถ้ามันไม่รู้นะขอบหลุมอยู่ตรงไหนอะขี่ชิดซ้ายมาเรื่อยๆจู่ๆรถตกลงไปในหลุมฟุบเข้าไปเลย
อืม
มิดทั้งคันฮะนี่จุดนี้พอตอนกลางวันเนี่ยมันเริ่มเห็นละมันลึกเหมือนกัน ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าจุดนี้เขาขุดหลุมทำท่อระบายน้ำกันปกติมันจะต้องมี barrier กั้นหลุมแต่ปรากฏว่าไอ้ด้วยความที่ฝนตกลงมา barrier สีส้มๆคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะข้างในมันกวงไอ้เนี่ย
อืม
มันลอยน้ำ
โอ้โฮ
มันลอยออกไปจากจุดที่เขากั้น มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านมาก็เลยตกลงไปในหลุมนะครับ
Barrier งี้ต้องถ่วงอะไรไว้อะนะ
ใช่ใช่บางที่เราจะเห็นเขาใช้กระสอบทรายถ่วง
อืม
แต่ว่าจุดนี้มันดันไม่มี
ค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าทุกข์ไปแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศร์นะครับขอดำเนินคดีกับผู้รับเหมาแล้วก็เทศบาลเพราะมองว่าละเลยเรื่องความปลอดภัยปรากฏผ่านไปจะยี่สิบวันแล้วทุกอย่างเงียบ
อืม
ราคาค่าซ่อมรถอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบบาทไม่รู้จะทำยังไงเลย
เกือบแสน เออ อะไหล่ทั้งนั้นอะเนาะ
ใช่ฮะแล้วรถจมน้ำทั้งคันน่ะ
เออ
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่
ในต้นครับอายุ สี่สิบสี่ ปีพาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับก็เห็นหลุมก่อสร้างขนาดใหญ่แบบนี้มี barrier พลาสติกไม่กี่อันตั้ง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 เอาไว้ดูแบบไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ขณะที่ในต้นเขากำลังอธิบายอยู่ช่วงนั้นนักข่าวยังเซ็ตกล้องเซ็ตใหม่กันไม่เสร็จปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาฮะตะโกนต่อว่าในต้นบอกว่าก็ขี่เร็วเองอ่ะมันก็เลยเป็นแบบนี้ ทุกคนงงฮะยังไม่รู้เลยว่าพี่พี่ผู้ชายคนนี้เป็นใครนะสุดท้ายโต้เถียงกันสั้นๆช่วงหนึ่งนะครับไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยครับ
อืม
ผมไม่รู้เวลาคุณวิ่งกันคุณวิ่งกันเร็วมาก
ถ้า ถ้าเป็นถ้าถ้าพี่บอกว่าฝนตกเราไม่มีไม้อะแล้วแล้วประชาชนทำยังไงอะครับ ประชาชนต้องหลบกันฝนตกเหรอครับพี่
คุณอย่ามาพูดเลยว่าไม่มีอ่ะเพราะว่าเราตั้งป้ายมาตลอดเราทำงานมา
ผมมีคลิปหลักฐานครับ
เออทุกคนงงไม่รู้ว่าแกเป็นใครแต่ขีดเส้นใต้คำว่าเราได้ไหม
อืม เออ
เราตั้งป้ายเตือนกันไว้ตลอด
เออ
พอจะอนุมานพอจะสันนิษฐานได้ไหมว่าเป็นทีมพี่ๆช่างหรือเปล่าฮะ
นั่นน่ะสิคะ
ใช่หรือไม่ใช่อย่างไรเหมือนแกมาดูว่าคุณต้นเนี่ยให้สัมภาษณ์นักข่าว
อืม
ขึ้นเลย ทั้งคู่โต้เถียงกันอยู่แป๊บหนึ่งนะครับพอเห็นว่าเอาผู้สื่อข่าวมาแล้ว <laughs> กล้องมาแล้วไมค์มาแล้ว ผู้ชายคนนี้เดินหนีออกไปฮะ
อ๋อ
คุณต้นเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเขายืนยันเขาขี่มาไม่เร็วนะครับก็เนี่ยจะเห็นจากร่องรอยบาดแผลมันบาดเจ็บแค่เป็นรอยถลอก ถ้าเร็วกว่านี้ไอ้เหล็กเส้นข้างใต้เนี่ยน่าจะเสียบไปแล้วนะครับ
โอ๊ยหวาดเสียว
และคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเอาจริงๆนะจุดเนี้ยอุบัติเหตุแล้วหลายครั้ง มอเตอร์ไซค์ตกหลุมแบบนี้แหละหลายคันเพราะฉะนั้นอยากฝากถึงผู้รับเหมาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแก้ไขให้มันปลอดภัยมากกว่านี้หน่อย
อืม
ฟังเสียงผู้เสียหายครับ
barrier ตรงเนี้ยครับที่มีอยู่ตรงเนี้ยมันลอยน้ำหมดเลยครับเราเลยไม่เห็นขอบถนนตรงเนี้ยว่ามันเป็นมันเป็นหลุมอยู่ ผมก็ขับเหมือนขับเบี่ยงเนี่ยมีรถวิ่งมาใช่ไหมครับผมก็ชิดซ้ายเบี่ยงชิดซ้ายมองชิดซ้ายรถไว้อะครับ แล้วก็จุ่มลงไปเลยครับถ้าโดนเหล็กอย่างเงี้ยเข้าไปก็เรียบร้อยอะครับ
แล้วแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์เราอะ
พังหมดเลยครับ
รวมความเสียหายของเราตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับจากอุบัติเหตุ
ก็เรียกว่าเกือบเป็นแสนก็ได้ครับ
เป็นแสนแล้วอ่ะเก้าหมื่นกว่าบาทแค่ค่าซ่อมมอไซค์นะคุณผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์มาเพียบเลยบอกว่าซื้อใหม่ดีกว่าซ่อม เก้าหมื่น
อืม
เออดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นเวสป้านะครับล่าสุดข้างหน้าผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลนครนนทบุรีนายคมแสงบำรุงครับ ถ้าลงพื้นที่เกิดเหตุกรอบซ้ายเนี่ยนะฮะ
อืม
ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าเทศบาลนนทบุรีจะเข้ามาดูแลรับผิดชอบผู้บาดเจ็บแล้วก็เยียวยาค่าเสียหายนะครับ ยอมรับว่าผู้รับเหมาป้องกันไม่ดีจริงๆ จุดที่ก่อสร้างมีการป้องกันที่ไม่เรียบร้อยก็เลยล่าสุดนี้มีคำสั่งให้เจ้าที่ปรับปรุงการทำงานแล้วนะครับเอาให้เสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้อ่ะดู
อืม
ใช่ไหม
อืม
วี สองร้อย Special เขาว่าอะไรนี่จุกๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เออ ใครมีความรู้ไหนแชร์หน่อยสิคะ
เออ ใช่ไหมฮะ นี่เขาบอกว่าปรับปรุงพื้นที่ให้เสร็จสิ้นตั้งป้ายเตือนให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นจะเกิดเหตุประชาชนเดือดร้อนแบบนี้ขึ้นอีกเดี๋ยววันนี้นะครับมีการนัดหมายกันครับเทศบาลจะไปเจรจาค่าเสียหายที่สภ.รัตนาธิเบศรนะครับ
อืม ค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
ไม่รู้จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเปล่าเนาะ
อืม
อืม อ่ะ ใครมีความรู้ลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์หน่อยนะคะ เรื่องของมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับผม
เรื่องของพื้นที่ตรงนี้ด้วยใครเคยเจออุบัติเหตุแบบนี้บ้างนะคะ
ใช่ สามัคคีติวานนท์มันสร้างรถไฟฟ้าด้วยตรงนั้นก็ก่อสร้างนานเหมือนกันนะครับ
ใช่เออ
อืม
แต่ช่างที่มาโวยวายกลับนี่ โอ้โห เอาจริงคุณคือใครเอ่ย <laughs> อยากรู้อยู่เหมือนกัน
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด